ท่าน
โครงการสัมมนาเรื่องลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้เกษตรกรและพัฒนาปลูกพืชแบบผสมผสานในวันนี้ คณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลเกษตรกรรมสภาผู้แทนราษฎรมีหน้าที่และอำนาจกระทำกิจการพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆที่เกี่ยวกับการส่งเสริมและแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลทางเกษตรกร ให้สามารถคุ้มต่อต้นทุนการผลิตของเกษตรกรทุกประเภทและสามารถแข่งขันในตลาดการค้าตลอดจนมีความมั่นคงและอย่างยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ราคาพืชผลทางการเกษตรในรับฟังสภาพปัญหาข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะของเกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำแนวทางเพิ่มผลผลิตรายได้รวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงรวมทั้งข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์เพื่อนำไปใช้ศึกษาและวิเคราะห์ในการจัดทำเป็นข้อเสนอแนวทางการแก้ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำต่อคณะกรรมาธิการ
ข้าวที่พวกเรามีการปิดถนนมีการร้องเรียนกันประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรื่องอ้อยที่ตกต่ำนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็มีนายกสมาคมชาวนาไทยของประเทศนะครับก็เข้าไปสู่ในการมีการ แก้ไขพืชผลเกษตรกรรมเหมือน
สิบห้าสิบไม่เกินสี่ห้าปีแล้วฮะ ฟางอ้อยในนามีคนมาตัดฟางข้าวฟางอ้อยไร่หนึ่งมูลค่าเป็นร้อยบาท
เราจะเข้าฐานทีเดียวเลยนะครับ
นี่คือการแบ่งฐานเรียนรู้นะครับไปยังฐานเรียนรู้ในจุดต่างๆหกฐานในศูนย์ชัยพัฒนา นี่นะครับเขาแบ่งสีธง นี่ครับในศูนย์ชัย
ระหว่าง
ฐานนี้นะครับคือฐานเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงโคนะครับ
ลูกตัวผู้กับตัวเมียค่ะราคา อย่างที่บอกวัวนมถ้าเป็นตัวผู้จะไม่สามารถ ค่ะอยู่ที่ประมาณสามสิบกิโล นะคะบางคนเขาก็จะมาถามซื้อเราเลยแต่ว่าเราจะปล่อยตอนสามเดือน ก็คือเลี้ยงให้มันรอดแล้ว
โอ้ผู้ใหญ่ทุนนำหน้าเลยนะ มาสวัสดีครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทุน สวัสดีครับอ่า โทษ โอ้โหสวัสดีครับ โอ้โห
พันธุ์อะไรคะเนี่ย
เอ่อลูกผสมระหว่างบูฟอกับกบไทยเราครับผม อันนี้ อันนี้เพศเมียครับผม อันนี้จะเป็นเพศผู้ครับผม อ่า มันจะมีกล่องเสียง อ่าครับผม ส่วนเพศผู้นี่ต้องแปดเดือนขึ้นไปถึงครับผม เราจะใช้นิ้วครับผมสอดเข้าไป ถ้ารัดคือว่ามันพร้อมแล้วครับ ครับผม พร้อมที่ว่าผสมพันธุ์ครับ อ่า มันพร้อมที่จะไข่ครับผม แล้วเราก็จับมาเพื่อ แต่สร้างบรรยากาศมันครับ มันก็จะเป็นเหมือนประเภทแบบจิ้งจกครับผมอยู่มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับผม
ดังนั้นโทรเข้ามาโทรมาก่อน สมมุติจะมาหนึ่งคน เราก็วันนี้เดี๋ยวเราจะได้บอกว่าอ๋อเข้ามาพร้อมกับเรามาทำพร้อมกับเราดีไหม ได้ลงมือทำกับการฟัง
เกษตรกรนะครับที่มาเรียนรู้ ในฐานต่างๆของมูลนิธิศูนย์ชัยพัฒนานะครับ
ผมบรรจงตั้งกิจวัฒนากุลนะครับ จากผู้ประกอบการโรงสีสู่ผู้ประกอบการพลังงาน ท่านถามมาเรื่องของสินค้าเกษตรราคาข้าว เป็น ข้อเท็จจริงนะครับ ที่จะหวังให้ราคาสูงกว่านี้ค่อนข้างยากลำบาก มากมาย เพราะว่าข้าวเราแพงกว่าทั่วๆไปในหลายประเทศ ข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรในไร่นา มีพืชผูกพันขึ้นมาเยอะมาก อย่างวันนี้ฟางอ้อยฟางข้าว เราลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้ว เช่นนำฟางข้าวฟางอ้อยนั้นใช้เครื่องตัด แล้วส่งเข้าโรงไฟฟ้า